ถ้าเราอยากติดตั้งถังแซทสักใบเราควรทำตอนไหน คลิปนี้มีคำตอบครับ
การลงถังแซทนะครับ เราควรจะลงถังแซทก็ต่อเมื่อเรารีโนเวทบ้านนะครับ หรือกำลังสร้างบ้านอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ได้จริงๆ แต่เราอยากจะลงถังแซทเนี่ย ระหว่างที่เราอยู่บ้านเนี่ย บางครั้งความเลอะเทอะอาจจะเกิดขึ้น ถ้าเป็นบ้านเดี่ยวก็จะไม่เป็นไรนะครับ เพราะมีพื้นที่ข้างบ้าน ถูกไหมฮะ มีพื้นที่สามารถจะ ออกจากข้างบ้านไปติดตั้งได้ แต่ถ้าเกิดเราเป็นอาคารพาณิชย์หรือทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์เนี่ย เราจะต้องแบกถังเข้ามาผ่านตัวบ้าน ซึ่ง ความเลอะเทอะเปรอะเปื้อนก็จะเป็นประมาณนี้ เพราะฉะนั้นการลงถังแซทนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ เป็นงานที่เหนื่อยและเปลืองแรงมากๆนะครับ แถมยังต้องใช้เนื้อที่ในการขุดเจาะเซาะอะไรต่างๆ บ้านเลอะเทอะครับ ถ้าเกิดอยู่ในช่วงที่เรากำลังสร้างบ้าน หรือเรากำลังรีโนเวทบ้าน อันนี้ทำได้เลยนะครับ เพราะว่ามันเลอะเทอะทีเดียวแล้วมันจบนะครับ แต่บ้านใครที่อาศัยอยู่ด้วยนะปัจจุบันอาจจะต้องทำใจในเรื่องของการที่จะทำให้บ้านนั้นเลอะเทอะได้นะครับ เพราะงั้นใครต้องการติดตั้งถังแซทอะไรต่างๆ ขนาดเท่าไหร่งบประมาณเท่าไหร่ เข้ามาสอบถามกันได้ ราคาที่เสนอไปในแต่ละลูกในแต่ละการทำงานไม่ใช่เรื่องง่ายๆ เพราะฉะนั้น อย่าคิดว่ามันแพงเลยครับ งานเรามีคุณภาพ มีรับประกัน ตามในคลิปนี้เลยนะครับ ปรึกษาก็ได้นะครับ ส่วนใครยังไม่ได้กด บวกช่องนะครับ ติดตามช่อง รบกวนด้วยนะครับ และใครอยากแชร์ไปให้ ผู้ที่กำลังคิดจะติดตั้งถังแซทก็รับรบกวนแชร์ไปให้ด้วย จะได้รับรู้ถึง ขั้นตอนการทำงานต่างๆ อะไรต่างๆ ซึ่งในช่องผมมีวิธีการทำอย่างละเอียดนะครับ แล้วก็ปัญหาหน้างานต่างๆ ซึ่งงานนี้ก็มีปัญหาเหมือนกัน ถ้าเกิดว่างๆ เดี๋ยวผมจะทำปัญหาของคลิปนี้ให้ดูพร้อมกับวิธีการแก้ปัญหา ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ เป็นงานที่ไม่ได้ใช้แรงอย่างเดียว เราจะต้องใช้สมองในการคิดวิเคราะห์และแก้ไขปัญหาหน้างานด้วย เพราะเราไม่รู้เลยว่าเราขุดไปแล้ว เราจะเจออะไรใต้ดินบ้าง หรือใต้ดิน จะมอบอะไรให้กับเราบ้าง อันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องลุ้นกันทุกงานนะครับ ลองดูครับ และถ้าเกิดมีปัญหาอะไรนะครับ ก็สอบถามกันได้ คอมเมนต์มาสอบถามกันได้นะครับ ติดตรงไหนอะไรยังไง ถ้าผมตอบได้ ยินดีตอบให้อย่างเต็มที่ในทุกคำถามครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ